สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์บ่าวไทยรักต่างวัย
มื้อนี้เป็นกุ๊กนิดอีกว่ะ
เป็นกุ๊กอีกก่อน ติดใจการเฮ็ดแนวกินนะครับ
<laughs> เฮ็ดหยังมื้อนี้
เนี่ย
กุ๊กเฮ็ดหยัง
ไปซื้อมา100
ถือว่า100 บ่
ดู
ป๊า
เนื้อ
โธ่
แล้วก็ตับ
ตับบ่
เนี่ยครับตับ
สิมาเฮ็ดเมนูหยัง
จะมาเฮ็ดก้อย
ก้อยบ่
เฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบนี่ละ
เฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบเนาะ
แม่นเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบ
มื้อก่อนๆว่าอยากกินเนาะก็เลยบ่ได้กินได้กินเป็ดแทน
อยากกิน โอ้ยเพิ่นเคยให้น้ำเพียหลายคักขนาดเพิ่น
อืม
2 ขวดเลย
แฮ่งคักตั่ว
น้ำเพีย
เอาให้มันขมๆเด็ดๆเลย
ใส่เลือดด้วย
อ๋อ
นะครับ
โอเค
อ่ะเว้าแล้วก็ลงมือกันเลย
ถ้าเบิ่งกุ๊กลิดเฮ็ดเนาะมินตาก็สิไปเก็บผักท่าเนาะ
อันนี้จะเอาอันนี้ไปต้มน้ำเพียซะก่อน
อืม
เราก็จะเอา น้ำเพียมาต้มไฟซะก่อนนะครับต้มให้มัน เดือดพุละ นะครับ แล้วก็จะไปกรองเอาตั้งแต่น้ำใสมันนะครับเอากากมันออก
บัดนี้ขั้นตอนจะมาเฮ็ด ซอยเนาะ
มาซอย โอ้โห
ป๊าโถ 100คือได้หลายแท้
ได้เยอะนะ
อืม
ในแต่สั่งเป็น108 บาท
โอ้108 บาท อืม
108 บาทแต่เพิ่นเอาน้ำ105 บาท
อ๋อขาประจำ
ไอ้เพียหลายๆ
อืม
เพิ่นได้ครึ่งถ้วยเลย
เพียได้ครึ่งถ้วย ป๊าโถ มื้อนี้คือหน้าผากเหลื่อมแท้อะ
ผู้บ่าวเป็นจั่งซั้น
ผู้บ่าวอะ ผู้ใดนอนโกนเมื่อคืนนี่
หือ
ผู้ใดนอนโกนเจ้าบ่
คนถือกล้องหั่นน่ะโกน โกนดังดัง
ข้อยมื้อคืนก่อนที่เจ้านอนโกนน่ะข้อยว่าสิอั่นถ่ายว่าเดะบ่เวลาเอากล้องขึ้นมาแล้วก็เซาโกนแล้ว
เศร้า เศร้า
คือรู้ความแท้ว่ะ
ก็คือโกนน้อยเดียวก็เศร้า
<laughs> อา เพราะว่าเวลาโกนดังๆเนาะกำลังว่าสิเอากล้องมาถ่ายว่าซั้นเอ้าเอากล้องขึ้นมาแล้วเซาโกนโอ๊ยเนาะบ่ได้จังหวะถ่ายจักเทื่อ
อันนี้ถ่ายคลิปไว้เพิ่นเบิ่งนะครับ ปาดเถอะ
อืม
เกิดเนี่ยเชื่อเลยว่าเจ้าของขนบ่
เสือข้อยก็รู้โตอยู่ว่าข้อยต้องนอนโกนเมื่อคืนนี้ข้อยหลับดีดีเมื่อคืน
<laughs> เจ้าถือว่าเจ้าโชคดีบ่เจ้าได้ผัวบ่นอนบ่โกน บ่นอนโกน
อืมก็ โชคดีอยู่ทั้งบ่สูบยาสูบเนาะ
บ่สูบยาสูบบ่เล่นการพนันบ่เล่นสาว
อา แล้วก็เป็นคนขี้หึงเนาะ
บ่ ฮะ เห็นหยังกันนะ
เป็นคนขี้หึง
ขี้หึง ขี้หึงเลยเอาจริงพร้อมเด้ นั่นก็คือทุกอย่างน่ะมันจะมีเจ้าของ
แม่นมันก็แม่นล่ะ
ของเฮาเฮาก็ต้องหวงเป็นเรื่องธรรมดา
แม่นเราก็ต้องหวงเราก็ต้องหึงเนาะ
บ่แม่นของเฮ็ดเล่นเนาะข้อยเฮ็ดอิหยังข้อยเฮ็ดจริงเบิด
แม่น
ถ้าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวนี่เอ้าแบ่งกันกินเด้อสูว่าซั่นมามาไปกินว่าซั่น มันไม่ใช่
โอ้
ไปจั่งใด
เบิ่งๆๆๆๆ
อื้อหือพุ่นน่ะ
ป๊าดโถๆมันคือตอนใหญ่แท้ฟักอีกอยู่บ่
ปาดอะ ฟักแล้ว
โอ้คิดว่าซอยจั่งซี้แล้วก็แล้วเลยว่าซั้นดอก
เอาถ่ายกดถ่ายรูปปั๊บไปดูนี่
อืม
พี่ตับอะ
ตับซอยเอาตับนำ
ตับนี่ที่ บ่ฟักเด้ตับ
เอาเหรอ
พุ่น
ซอยเอานะ ป๊าดโถ
เอาตั้งแต่ตับนะครับเครื่องใน
อา
ซุ่มขนซุ่มหมู่นั้นบ่เอา
อันนี้เด้เลือด
เลือดนี้จะใส่จะแบ่งให้เจ้ากัน
มา
จะแบ่งให้เจ้าขัวกัน
แบ่งขัวก่อนบ่
อือหือ
โอ้ฟักบัดนี้
ทีนี้จะมาฟักแล้ว
ต้องทาก่อนบ่
ถ้ามันมีดบ่อน
อ๋อ มีดคือเป็นตาคักแท้ว่ะ
บ่แห้ง จะซับพ่อให้มัน บุ้มๆนี่ล่ะ
อย่าให้มันเหี่ยเด้
เหี่ยแล้วตอนหนึ่ง
โอ้ย
เสียดายแล้ว เพราะว่ามันเนี่ย
เสียดาย เอาอันน้ำใส่
น้ำเพียมฮะท่ามันอีกก่อน เพราะว่ามันมีดมันเหนียว ถ้า
แม่น
ฟักเนื้อมันจะเหนียว
ผักสดของเราก็เตรียมพร้อมเบิดแล้วทุกคน อันนี้เป็นผักหอม อันนี้จากสวนของเราเองเลย อืม เราก็มาซื้อแต่อันเนื้อเนาะ
คือตั้งแต่เนื้อ
แม่น อาจจะดังแรงเดะเนาะต๊องน่องต๊องน่องต๊องน่อง <laughs>
แห้งธรรมดา
แรงธรรมดาบ่
มื้อวานนี่ฟักหยังเนาะ
อืม
จำได้บ่
ฮะ
มื้อวานนี่ฟักหยัง
เมื่อวานฟักอันเป็ด
ลาบเป็ด
แม่น มื้อนี้ก็มาฟักเนื้ออีกแล้ว
มื้อนี้ว่าละ โอเคอ่ะซ้ำนี่ล่ะ
แล้วแล้วเนาะ โอ้โฮใส่หม้อ
ใส่หม้อเข้าไป
เอาเข้ามาใกล้ๆแด่เดี๋ยวไปอันเทลง <laughs> ย้านบ่ได้กินซ้ำเดะ
ว้ายบ่เทดอก
เออ
ระวังอยู่
อืม ใส่หยัง
เราจะอันใส่เพียเลยนี่
ใส่เพี้ย
เพีย2ขวดได้ใส่เบิดเลย
เอา ใส่เอามันขมๆเลย มักขมๆเผ็ดๆ ใส่ผักหอม
ผักหอม ผักหอมเก็บมาหลายๆเลยใส่หลายๆคือกัน
ใส่หลายๆโลดมันจั่งได้หลาย เออจั่งซั้นล่ะ
บ่ต้องซอยตอนน้อยนะครับหอม
บ่ซอยตอนใหญ่ๆบ่
แม่นตอนโคโลเคเลรส
โคโลกะเลเลย
แม่น
โอ้ นี่ อ๋อ อันนี้ผักชี
ผักชีหรือผักหอมป้อม
ผักหอมป้อม
อันนี้ไว้โรยหน้าเขาได้
โรยหน้าบ่
แม่น นี่ผักหอมสะระแหน่
ผักสะระแหน่ใส่ไปหมดเลย
กับผักแพรว ใส่เบิดรส
อืม
สดๆหอมๆ
ใส่หลายมันจั่งได้หลาย
<laughs>
<laughs> เออเบิ่งหน้าดู โอ้ หน้ามัน
โอเคละหอม
มาใส่บัดนี้
ทีนี้ก็ ต่อไปก็เป็นการใส่เครื่องปรุง นะครับ อันนี้จะใส่ที่หลัง
ใส่ทีหลังเลือด
เลือดมัน ใส่พริกนะครับ
ใส่พริก
ผมเผ็ดเลย
ช้อนหนึ่งแล้วบ่
เอาซ่อนเลยคุณ
เอาให้มันเด็ดๆโลด
มันยังค่อยบ่ข้าว ใส่เผ็ด
แม่น
เอามาใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
จัก2ช้อน
โอเค
ข้าวคั่วตำเอง
คั่วเองเด้ตำเองมื้อนั้นตำว่าสิเฮ็ด
ถึง ลงมือเองเลย เมื่อนั้นว่าสิไปซื้อเนื้อนี่ละมันก็เลย
บ่มีเนาะ
บ่มีเนื้อ
เพิ่นบ่ขาย
อันเพิ่นหยุด
แม่น
อันนี้ใกล้จะเบิดละ อ่ะ จุด
ยังบ่พอเทื่อนั่นน่ะ
พอละเอาก่อนบ่
เอาอีก
พอละ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้
บ่เอาซ้ำนั้นก่อน อันนี้เอาไปใส่เต็มบ่วงเลยนี่
เต็มบ่วงเลยบ่
เขาจะใส่
อืม
น้ำเกลือเกลือนี่ใส่ตั้งแต่น้ำต้มเพียละ
อ๋อ
อันนี้ น้องพร
น้องพร
น้ำจิ้มดีวัว
แม่น ขวดละ20กว่าบาท มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งดู
ตอนนี้มันยังบ่ทันได้คักปานใดนี่
แม่น
แต่ว่าเพียมันหลายมันก็เป็นสีนี่
แม่นแล้ว
อันนี้แล้ว
แบบนี้แหละมันจั่งแซ่บ
โอ้โห จะมาซิมแบบบ่ทันได้ใส่หอมก่อน
ชิมเบิ่งดู เป็นจั่งใด หือ เอาไปเทถิ้มบ่
<laughs> ทำได้เฮ็ดหลุดมือก็สิฮ้องนำปานลูกตกเฮียนเนาะ
<laughs> เอาผักหอมบ่ใส่เบิดบ่
บ่
ใส่เบิดเลย
บ่
อ๋อเจ้าสิอันนั้นใส่อีกของเจ้าอยู่บ่ อ๋อ
มันจะมี3แบบ
มีสามแบบบ่
แม่น
มีรอยเลือดบ่
ตัวนี้เอาแบบดิบก่อน แบบดิบ
ขอลองชิมมันก่อนดู
เว้ยบ่ต้องห่วง แล้วปานนี้
เอ้าเหี่ยเบิดแล้ว
บ่เหี่ยดอก เอา ตัวนี้ไปคั่ว
โอ้
ตัวนี้ลอย
รอยเลือด
แม่น เอาหอมใส่อีก เนี่ย เป็นจะได้
ป๊าดโถๆๆๆสมอยากที่เจ้าตำข้าวคั่วแล้วเนาะ
แดงจึงครึ่งมาเด้อบ่ได้สิมาสดน้ำ แล้วแล้วเด้ เปิดแก๊สคั่ว
บ่ต้องคั่วโดนเด้ เอาลองมากินบ่กินแก้อัน
เอาจักหน่อยก็ดี
นะ
ไป
พุ่นเด้ถูกใจคัก <laughs> ถูกใจคัก
นี่จะแบ่งขัวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อาหาร บ่ายคำเนี่ยของวันยายสำทิดเบิ่งเด้อมาสดน้ำกันเด้อ บ่ได้อันนี้ที่เป็นของ มินตาขัว ตัวนี้ที่เสือบไว้นี่ ตัวนี้เป็นแบบบ่ขัวนะครับ แบบก้อยบ่ใส่เลือด อันนี้บ่ใส่เลือด อันนี้ใส่เลือด กับผักสด โอ้ยคักคักคัก มาครับ มากินข้าวน้ำกันเด้อ
มื้อนี้เป็นกุ๊กดิบบ่
เป็นกุ๊กลิดอีกแล้วเฮ็ด
ติดกุ๊กดิบบ่
เฮ็ด แนวกินแรงสู่เมียกิน เดี๋ยวจักหน่อยเนี่ยสิ ติดใจคันติดใจก้อยน้ำผมเนี่ยโอ้ยผมยังสิได้กินดุแฮงมักคัก
โอ้ย
อาหารของเฮาเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันอะ
แม่น
ไป เดี๋ยวพ่อใหญ่สำลีสิพาไปกินข้าว
แม่น
อ่ะสำหรับ
เจอกันคลิปต่อไป
มินตาสาวลาวรักต่างวัยมื้อนี้ผัวเฮ็ดกับข้าวสู่กินนะครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม
เจอกันคลิปต่อไปเด้อมื้อนี้ไปแซ่บ
สวัสดีครับ